Samsung Galaxy A Series รุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มทยอยบุกตลาดเมืองไทยแล้ว นี่คือ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ช่วงต้นปีแบบนี้นะครับ ทาง Samsung เขาก็จะมี line up ของ Samsung Galaxy A Series รุ่นใหม่มาเปิดตัวกันนะครับ ในปีนี้นะครับ เปิดมาก่อน สอง รุ่นเลย ตัวนี้ครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี รุ่นนี้น่าสนใจมากนะครับ วันนี้จะรีวิวตัว A ห้าสาม ห้า จี ให้ชมกัน มีดีไซน์ใหม่หมดทั้งตัว กล้องกันสั่น OIS กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ชิปเซ็ตระดับ ห้า นาโนเมตร จอสวย ลื่น คมชัด ไปดูรีวิวกันครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ครับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ฝาหลังและเฟรมด้านข้างเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ แยกออกจากกันอย่างชัดเจนแล้วระหว่างตัวฝาหลังกับขอบเฟรมด้านข้างเครื่องนะครับทำให้ลักษณะที่ออกมาเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ดูฝาหลังแล้วมันแฟลตกว่าเดิม คือราบเรียบไปเลย แล้วเขาก็ไม่ใส่ texture ใดๆแล้วนะครับ เรียกว่าทำเป็นสีเรียบๆเลย แต่สีที่ให้มาเนี่ยสวยมากๆ ตัวนี้คือสี Awesome Black นะครับ เป็นสีดำด้านซึ่งจะเป็นลักษณะผิวด้านเวลาโดนลายนิ้วมือก็จะไม่เลอะง่ายนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากๆ แล้วสวยเข้ากับแผงกล้องหลังที่เขาทำเป็น slope นะครับ แผงกล้องหลังก็ไม่นูนเยอะด้วยนะ เรียกว่าเป็น slope บางๆ ดูแล้วเรียบเนียนมากๆนะครับ เหมาะกับสีที่เป็นแบบว่าสีโทนเดียวแบบนี้เลยนะครับ อีกสองสีอ่ะผมชอบมากกว่าสีนี้อีกนะฮะ นั่นก็คือสี Awesome Blue โอ้โห ตัวนั้นเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ออกนมๆ เลยสวยมากๆนะครับ แล้วก็อีกสีนึงคือ Awesome Peach เป็นสีเหลืองเข้มๆ ส้มๆ เรียกว่าสองสีนั้นนะ ถ้าใส่เคสใส หรือว่าไม่ใส่เคสเลยนะ จะเป็นมือถือที่ฝาหลังสวยมากๆนะครับ แล้วเฟรมด้านข้างเครื่องก็จะเป็นแบบเงานะครับ พอแยกเฟรมด้านข้างกับตัวฝาหลังออกจากกันเนี่ย มันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยจับกระชับมือมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็บางเบาด้วยนะครับ บาง แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่เรียบแต่สวยจริงๆ แถมด้วยคุณสมบัติกันน้ำครับกับดีไซน์ใหม่นี้นะครับ กันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เรียกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับ จะโดนน้ำหรือจุ่มน้ำเล็กน้อยน้ำหกใส่ใช้งานได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอน พลิกมาดูหน้าจอครับ นี่คือหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus และมี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ความสว่างของหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อย nit นะฮะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเอาไปเปรียบเทียบว่าหน้าจอไหนตัวเลขความสว่างสูงสุดก็จะสู้แสงตอนกลางวันกลางแจ้งได้ดีกว่า แต่ตัวเลขแบบเดียวกันนั้นเปรียบเทียบกับจอของ Samsung ไม่ได้ครับ เพราะว่า Samsung เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีในการผลิตหน้าจอที่ทำให้ชั้น layer ของจอนะครับ มีจำนวน layer น้อยกว่า ไม่มีจอไหนที่มีความสว่างมากพอที่จะไปโต้กับแสงอาทิตย์ที่ส่องมาตอนกลางวันได้อยู่แล้ว ไม่มีแสงไหนสว่างเท่าแสงอาทิตย์ แต่จอที่ดีแล้วดูชัดเจนในกลางแจ้ง คือจอที่มีชั้น layer น้อยที่สุด เพราะว่าเวลาแสงอาทิตย์ส่องลงมาที่หน้าจอเนี่ย มันจะสะท้อน layer แต่ละชั้นทำให้คุณเห็นหน้าจอนั้นน่ะได้น้อยลง ยิ่งมี layer น้อย ยิ่งสว่าง ยิ่งชัดเจน เพราะฉะนั้นดูตัวเลขอย่างเดียวไม่พอ คนส่วนใหญ่นะครับซื้อจอ Samsung หรือซื้อสมาร์ทโฟน Samsung เพราะว่าคุณจะได้จอที่ดีที่สุดนั่นเอง มาดูสเปคของ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี กันนะครับ เรื่องแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือชิปเซ็ต รุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung เลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ ความเด็ดของชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ นอกจากจะเป็น line-up ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ ยังเป็นชิปเซ็ตที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตในระดับ ห้า นาโนเมตร นี่ A Series นะครับ ได้ชิประดับ ห้า นาโนเมตรเลย โอ้โห แล้วคุณผู้ชมรู้ไหม ชิประดับ ห้า นาโนเมตรเนี่ย ขบวนการผลิตเนี่ยต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่พิเศษมากๆนะครับ อย่างเช่นเครื่องที่เรียกว่า อี ยู วี โอ้โห มันถึงจะยิงชิปออกมาให้มีทรานซิสเตอร์หรือว่ามีขนาดเล็กในระดับ ห้า นาโนเมตรได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องระดับสูงมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากชิปเซ็ตตัวนี้นั่นก็คือพลังในการประมวลผลที่ดีงามนะครับ กินแบตน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ความร้อนน้อยด้วยนี่ ทดลองใช้งานดูแล้วนะครับ ไหลลื่นดี รองรับ ห้าจี ทุกระบบในประเทศไทยนะครับ แรมให้มา แปด กิกนะครับ แล้วยังไม่พอรุ่นนี้นะครับเป็น Android สิบสอง มาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติใหม่เกี่ยวกับเรื่องของ Memory นะครับ นั่นก็คือ RAM Plus ครับ RAM Plus คือเราสามารถไปดึงเอา ROM ที่ว่างอยู่ มาทำเป็น RAM เพื่อเสริมกำลังให้กับเครื่องได้นะครับ เข้าไปใน Setting เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่า RAM Plus เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเพิ่มเป็น สอง กิก สี่ กิก หก กิก สูงสุดถึง แปด กิก เท่ากับว่าเรามีแรมอยู่แล้ว แปด กิก เพิ่ม RAM Plus ได้อีก แปด กิก เป็น สิบหก กิกเลย โอ้โห ทำงานไหลลื่นสบายๆ รองรับงานทุกประเภทที่คุณใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ แล้วก็ใส่ memory เพิ่มได้อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับ แบตเตอรี่ให้มาเยอะๆเลย หลายคนชอบแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ Samsung บอกจัดให้ครับ จัดแบตเตอรี่ไป ห้าพัน มิลลิแอมป์แบบเต็มๆ พร้อมรองรับ fast charge ในระดับ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย
มาต่อที่สเปคกล้องของ Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นจากกล้องหน้าก่อนเลย เขาให้มาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายได้ สอง ระยะค่ะ ระยะปกติก็ได้ หรือว่าถ้ามีเพื่อนๆมาร่วมเฟรมเนี่ย ก็กดเลนส์แบบว่า Groupie มันก็จะเพิ่มความกว้างนะคะทำให้สามารถถ่ายเซลฟี่แล้วเก็บระยะได้เพิ่มขึ้นกว้างขึ้น ลองไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องหน้ากันเลยค่ะ ส่วนกล้องหลังก็คือจัดเต็มให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกันค่ะ กล้องเลนส์หลักความละเอียดสูงสุดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แถมมีกันสั่น OIS ด้วยช่วยให้การถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันคมชัดแล้วก็จับโฟกัสได้อย่างแม่นยำ เลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าแฮปปี้มากกับการมีมันอยู่ เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นก็มีการตัดเลนส์ตัวนี้ออกไปแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บภาพได้กว้างสะใจทีเดียว แล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็องค์ประกอบได้อย่างครบถ้วนเลยสำหรับเลนส์ตัวนี้ส่วน macro ในท้องตลาดรุ่นอื่นเขาก็จะให้มาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แต่ว่าตัวนี้คือจัดเต็มมาให้ ห้า ล้านพิกเซลเลย สามารถเข้าใกล้วัตถุได้สูงสุดถึง สี่ เซนติเมตรด้วยกัน เก็บภาพได้คมชัด แล้วก็เก็บรายละเอียดดีมาก สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะคะ ลงเฟซลง ไอ จี ก็คือ work เลย แล้วก็เลนส์ Depth Sensor เพื่อการทำหน้าชัดหลังละลายสำหรับการถ่าย Portrait ตัวนี้สามารถเลือกปรับระดับได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ระดับสูงสุดเลยนะคะ หรือว่าถ้ากดถ่ายมาแล้วยังไม่พอใจอยากจะไปปรับเพิ่ม อยากจะให้มันเบลอมากกว่านี้หรือเบลอน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับแต่งเบื้องหลังได้กดถ่ายมาแล้วนะคะ ก็มาปรับแต่งแก้ไขกันได้อีกด้วย นอกจากนี้เขายังมีฟีเจอร์ให้ได้เล่นหลากหลายเลย เดี๋ยวดิมยกมาสัก สาม ฟีเจอร์แล้วกัน ตัวแรกคือ เอ ไอ Eraser ค่ะ เวลาแบบว่าเราไปถ่ายภาพเราจะเจอปัญหาที่ โอ้โห ผู้คนจอแจเต็มภาพถ่ายเราไปหมด ตัว เอ ไอ Eraser ตัวนี้จะสามารถลบผู้คนที่เข้ามาเกะกะในภาพถ่ายของเราออกไปได้เลย แล้วก็ยังมี Photo Remaster ค่ะ อย่างที่ชื่อเขาบอกเลย Remaster มันจะเป็นการแบบว่าคืนความคมชัดให้กับภาพถ่ายนะคะ บางภาพอาจจะเป็นภาพที่เก่าแล้ว หรือภาพที่ใบหน้ามันเบลอๆ ตัว Photo Remaster ก็ช่วยปรับให้ใบหน้ามันกลับมาคมชัดได้ และก็ Night Mode ตัวนี้เพื่อการถ่ายภาพในตอนกลางคืนนะคะ Night Mode ตัวนี้สามารถถ่ายในระยะ Ultra Wide ก็ได้ หรือจะถ่ายแบบซูม สอง เท่าก็ทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนคุณภาพของภาพถ่ายเท่าที่ถ่ายมานะ ต้องบอกว่าเรื่องของแสงรบกวนเรื่องของ noise ก็คือน้อยมากๆ เป็น Night Mode ที่ทำได้ดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าทำได้ดีนะ เพราะว่ากล้องหน้าและกล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดระดับ โฟร์ เค เลยค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะที่อยู่ในกล้องหน้าด้วย และด้วยอภินิหารแห่ง One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ เขาเพิ่มฟีเจอร์หนึ่งของกล้องนะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสลับถ่ายระหว่างภาพนิ่งกับวิดีโอได้ smooth มากยิ่งขึ้น วิธีการก็คือสมมติว่าเราถ่ายภาพนิ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราต้องการจะถ่ายวิดีโอ เราก็แค่ใช้นิ้วกดค้างที่ปุ่มชัตเตอร์ เท่านี้มันก็จะสลับเป็นการถ่ายวิดีโอโดยอัตโนมัติเลย ก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าใครที่ชอบสลับการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอน่าจะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณน้องดรีมที่รีวิวกล้องให้นะครับ ในระหว่างนี้ผมก็ทดลองใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เรียกว่าใช้กันแบบครบรอบด้านเลยสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี นี้นะครับ เริ่มต้นจากการดูหนังฟังเพลงก่อนนะครับ บน Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ตัวนี้นะครับ หน้าจอ Super AMOLED ให้ความสว่างสีสันสดใส คุณจะรับชมซีรีส์ดูหนังฟังเพลงมิวสิกวิดีโอเนี่ย โอ้โห ภาพสวยงามตะการตาอยู่แล้วนะครับ และยังมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ ให้มิติเสียงที่โอบล้อม และพลังเสียงที่กระหึ่ม เรียกว่าเต็มอิ่มทุกความบันเทิงที่รับชมเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็ทดสอบเรียบร้อย พลังของ Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ย เล่นเกมได้ไหลลื่นสบายๆ อย่างแน่นอนเลยนะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีฟังก์ชันครบทุกด้าน เหมาะสำหรับการใช้งานทุกประเภทจริงๆเลยนะครับ เปิดราคาเลยดีกว่า Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี มาในราคา หนึ่งหมื่นสี่ พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ pre-order ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ ผู้ที่ pre-order รับไปเลยโปรโมชั่น สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับความจุรอมเพิ่มเป็น สอง เท่า เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก มูลค่า สองพัน บาท ต่อที่ สอง เคลมฟรี เมื่อมีอุบัติเหตุจอแตก เคลมได้ถึง สาม ครั้งต่อปีจาก Samsung Care Plus ต่อที่ สาม ผ่อนสบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบห้า เดือน เพียงเดือนละ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้น ปิดท้ายด้วยความสบายใจของการใช้งานครับ เพราะว่าเมื่อคุณเลือกสมาร์ทโฟนจาก Samsung นะครับ คุณจะได้วัสดุที่ดี การประกอบที่ยอดเยี่ยม แล้วเวลาใช้งานก็จะมีบริการหลังการขายและศูนย์บริการคอยดูแลคุณทั่วประเทศเลย เพราะฉะนั้นสบายใจอย่างแน่นอน